สวัสดีครับทุกคน มีคำถามเข้ามา มาก พอสมควรเหมือนกันครับ เรื่องที่จอดรถของสนามบินอู่ตะเภานะครับว่าที่จอดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ มีหลังคาไหมบางท่านก็ห่วงว่า มาจอดรถทิ้งไว้แล้วเนี่ยรถก็จะโดนแดดเลียนะฮะจนสีซีดหรืออะไรหรือเปล่านะฮะแล้วก็มีที่บังแดดบังฝนให้รถไหมนะครับ บางท่านเนี่ยรักรถ มากนะครับรักเหมือนลูกเลยก็ว่าได้ ก็เข้าใจครับว่า เป็นห่วงกันว่ารถจะโดนแดดหรือโดนอะไรไหมในกรณีที่ จอดตากแดดไว้หลายวันนะครับ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยว่าจอดแล้วเนี่ยจะมีความปลอดภัยไหมนะครับ ซึ่ง วันนี้เราจะพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงครับลานจอดรถของสนามบินนะครับ แล้วก็มีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ จอดคิดเป็นรายชั่วโมง แล้วก็เป็นรายวันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะวันนี้เราก็จะ พาไปดูแล้วก็เพื่อให้หายข้องใจกันนะครับ ครับเมื่อท่านขับเข้ามา ถึงท่าอากาศยานอู่ตะเภาแล้วนะครับ ก็จะผ่านเนี่ยนะครับ อาคารผู้โดยสารหลังเก่านะครับ จะผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายมือนะฮะก็จะเป็น ลานจอดรถหนึ่งนะครับ ตรงนี้ สามารถเข้าไปจอดได้ แต่ว่าด้านขวามือครับเป็นลานจอดรถหนึ่งนะครับ แล้วก็ สามารถเข้าไปจอดได้นะครับ เราพาไปดูลานจอดรถหนึ่งก่อนนะครับ เริ่มเลยก็ต้องรับบัตรจอดก่อน โอเคครับเมื่อรับบัตรจอดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะพา ขับเข้าชมเลย โอเคครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ผมจะพาไปดูลานจอดของมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับรถจักรยานยนต์นะฮะเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ก็จะมีเซเว่นอยู่นะครับ แล้วก็มีคาเฟ่อเมซอนนะครับ แล้วท่านก็ตรงไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเป็น ที่จอดรถของจักรยานยนต์นะครับ ด้านขวามือนี่นะครับ เป็นที่จอดรถของ จักรยานยนต์นะฮะก็จะไม่มีหลังคานะครับ ก็จะจอดไว้ กลางแจ้งอย่างนี้นะครับ ค่าจอดก็ ตกวันละ50 บาทครับ แล้วก็ลานจอดรถของ รถยนต์นะครับ ก็จะเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ จะมีของลานจอดรถหนึ่งเนี่ยจะมีหลังคาอยู่ แค่แถวเดียวนะครับตรงนั้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็น ที่โล่งๆนะครับ ไม่มีหลังคานะฮะ นี่ฮะท่านก็วนมาหาที่จอดได้เลยนะครับ นี่นะฮะก็จะเป็น อย่างนี้ฮะมีหลังคาให้เสร็จสรรพนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะจอดตากแดดหรือว่าร้อนนะครับ เราจะวนให้ดูกันเลย ลานจอดรถหนึ่งนี่ก็มีหลังคาอยู่แค่แถวเดียวนะฮะนอกนั้นก็จะเป็น ที่โล่งอย่างนี้นะครับที่โล่ง นะฮะ เผื่อท่านมาแล้วโอเคมันไม่ถูกใจนะมันเป็นที่โล่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกลานหนึ่งนะครับ เป็นลานจอดรถ3นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมานะฮะ นี่นะแล้วท่านก็ วนออก ก็คืนบัตรจอดรถครับ โอเคเราไปดูลานจอดรถ3กันเลยนะครับ ลานจอดรถ3เนี่ยก็จะอยู่ ถัดไปนะครับ ที่ด้านซ้ายมือที่เห็นนี้ก็เป็นอาคารผู้โดยสารหลังที่2นะครับ ถ้าท่านมาก็เข้ามาส่งผู้โดยสารอันนี้นะฮะ ประตูแรกนี้นะครับก็จะเป็น ประตู ของผู้โดยสารระหว่างประเทศนะครับถ้าท่านจะบินออกนอกประเทศก็มาประตูนี้นะครับ ถัดไปก็จะเป็นประตู ผู้โดยสารภายในประเทศนะครับถ้าบินภายในประเทศ ท่านก็ต้องมาจอด ส่งหรือว่าลงตรงนี้นะครับ อันนี้ครับ โอเค เราไปดูกันเลยสมมุติว่าท่านส่ง ผู้โดยสารหรือว่าผู้ที่จะขึ้นเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย หรือว่าท่านที่ เอารถมาจะจอดนะครับ จอดเพื่อขึ้นเครื่องนะฮะสัก 2-3 วันก็มานี่เลยครับ แนะนำว่ามาลานจอดรถ3นะครับ อันนี้ก็ เนี่ยฮะ หลังคาก็จะมีเยอะ หน่อยนะครับแล้วก็กว้างขวางกว่านะครับเข้ามาก็จะต้องรับบัตรณจุดนี้ครับ โอเครับบัตรเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปหาที่จอดกันเลย นะครับเราไปพาวนดูที่จอดกันก่อนนะครับ นี่นะครับก็จะมีหลังคาอยู่ มี น่าจะเพียงพอนะครับ จอดได้หลายคันเลยทีเดียว นะฮะ เนี่ยครับ เยอะแยะมากมาย นี่นะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับก็จะเป็นหลังคา นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับเรื่อง ว่ารถท่านจะโดนแดดหรือโดนฝนนะครับอาจจะโดนนิดหน่อยครับคงไม่เป็นไรครับ โอเคครับต่อไปเราก็มาดูอัตราค่าจอดรถที่เข้ามาใช้พื้นที่บริเวณลานจอดรถนะครับ รถยนต์ที่ประกอบกิจการในเชิงพาณิชย์เช่นรับส่งผู้โดยสารนะฮะ1รถยนต์โดยสารขนาดเล็กเช่นรถตู้รถยนต์ให้เก็บค่าธรรมเนียมตามรายชั่วโมงนะครับเศษชั่วโมงคิดเป็น1ชั่วโมงโดยมีอัตราดังนี้นะครับ1ชั่วโมง20บาท2ชั่วโมง40 3ชั่วโมง60 4ชั่วโมง80 5ชั่วโมง100 6ชั่วโมง120 7ถึง24ชั่วโมง140บาทนะครับ รถยนต์ บรรทุกและรถโดยสารขนาดเล็กและขนาดใหญ่ รถบัสอะไรพวกนี้นะฮะก็ให้เก็บค่าธรรมเนียมเป็นรายชั่วโมงนะครับเศษของชั่วโมงก็ให้คิดเป็น1ชั่วโมงมีอัตราดังนี้นะครับ1ชั่วโมง70 2ชั่วโมง140 3ชั่วโมง210 4ชั่วโมง280 5ชั่วโมง350 6ชั่วโมง420รถยนต์ที่เข้ามาในพื้นที่ลานจอดรถ ที่จอดไม่เกิน20นาทีนะครับก็ไม่เสียค่าจอดนะครับเศษของนาทีคิดเป็น1ชั่วโมงนะครับรถจักรยานยนต์อัตราค่าจอด มีดังนี้นะครับ1ถึง5ชั่วโมงก็10บาทนะครับ6ชั่วโมงขึ้นไปคิดเป็น1วัน วันละ50บาทนะครับ เกิน20นาทีคิดเป็น1ชั่วโมงเศษของชั่วโมงก็ ถัดไปก็คิดเพิ่มอีก1ชั่วโมงนะครับก็ค่าโดยสารก็ตามนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับที่จอดรถของสนามบินอู่ตะเภานะครับ หลายท่านคงจะหายห่วงนะครับว่ามีหลังคาไว้สำหรับ บังแดดบังฝนให้รถของท่านนะครับแล้วก็ทางด้านราคาเนี่ย ผมดูแล้วก็ไม่แพงนะครับไม่แพงเกินไปนะครับเมื่อเทียบกับสนามบินที่อื่นนะฮะก็ท่านมีความคิดเห็นยังไงนะครับหรือว่ามีคำถามอะไรหรือว่ามี อยากจะให้ผมไปอัปเดตนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับถ้า ไม่เหลือบ่าฟ้าแรงจนเกินไปก็จะ มาอัปเดตให้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าผมจะไปอัปเดตหรือว่ามีเรื่องราวอะไรให้ท่านได้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ